สวัสดีนะคะ วันนี้ทำน้ำพริกลงเรือค่ะ น้ำพริกลงเรือทานกับสายบัว น้ำท่วมน้ำหลากก็ทำให้นึกถึงน้ำพริกลงเรือ แต่ท่วมมากก็ไม่ดีนะคะ ท่วมเยอะสงสารเพื่อนๆค่ะ มีเพื่อนคนไหนเจอน้ำท่วมบ้างยกมือขึ้น เล่ากันเล่าเลยนะคะ ใครถูกน้ำท่วมเยอะๆ เจอปัญหามากมาย เล่ามาให้ฟังด้วยนะคะ เล่าสู่กันฟังหลายๆคนค่ะ ทำไมปีนี้น้ำท่วมมากมาย น้ำท่วมเยอะจริงๆ กลัวเหลือเกินว่าจะเหมือนปี 54 กรุงเทพ มีญาติมีลูกมีอยู่กรุงเทพเหมือนกัน เป็นห่วงเขามากค่ะ ไม่อยากให้มันท่วมเท่ากับปี 54 จำไม่ได้ว่าปี 54 เกิดน้ำท่วมเดือนอะไร เพราะว่าน้ำมันจะหลากอยู่ในหลายๆเดือน เช่นพฤศจิกาเดือนตุลาพฤศจิกานี่ก็เคยหลากนะคะ ตอนนี้มันกลางฤดูฝนค่ะ ยังไงก็ทานน้ำพริกลงเรือ ยอมใจไว้ก่อน <laughs> อร่อยค่ะ